สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเกม ShinDoLife นะคะ ก็ปล่อยร่างเต็ม Susanoo มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 5 เนตรนะคะที่ใช้ได้ ก็คือเนตรอิทาจิ โอบิโตะ ชิซุย ซาสึเกะ แล้วก็เนตรวงแหวนนะคะ แต่บอส Susanoo ของเนตรวงแหวนนะคะ จะออกมาที่ 15 wave แรกเท่านั้นนะคะ บอสที่ออกมาก็จะชื่อว่าซามูไรสปิริตค่ะ
Susanoo ออก
เหลือล้านเดียวแล้วโอ้โหไวอ่ะไวอ่ะ skill รวมๆกันนะ
เสียล้านเดียว
ตายไหมเนี่ย
<chuckles> ไป
ดีอ่ะ เจอของใหม่
ไม่ drop อ่ะ
ไม่ drop เหรอ
จะบอล
เดี๋ยวเรารอ
ไม่ drop อ่ะ
ไม่100%ละ
มันสุ่ม drop นะครับ สรุปเลยนะ
ส่วน Susanoo ร่างเต็มของเนตรอื่นๆนะคะ ก็จะ drop อีก 15 wave ถัดไปนะคะ ก็คือ wave ที่ 30 45 อะไรแบบนี้นะคะ นับต่อไปอีก 15 wave นั่นเอง แต่ว่าจะออกมาเป็นของเนตรอะไรนั้นก็ต้องดูที่ชื่อบอสกันนะคะ เพราะว่ามันสุ่มนะคะ มันไม่ได้ fix ว่าอีก 15 wave ต่อไปจะออกมาเป็นของเนตรอะไรนะคะ
อันนี้ฟอกโอบิโตะฟอก
โอบิโตะโอบิโตะ
ฟ็อกสปิริต
สปิริตของโอบิโตะ
กบนะครับกบ
เย้
ของ
เกิด
โอบิโตะ
โอบิโตะ
เอาด้วย
ของโอบิโตะของโอบิโตะ
อ๋อไม่ใช่กบเหรอ
ในที่สุดก็ได้โอบิโตะโว้ย
โอบิโตะโอบิโตะชิซุยอ๋อโอบิโตะ
ก็ต้องได้โอบิโตะแล้วเหรอรอบนี้
อ้าว
อยากได้สุดก็โอบิโตะ
เร็วตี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 หยุดเวลาตีตีตี
ตัวแรกไม่เห็นไม่ได้มอง
ตัวแรกตัวธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีหลายตัวจัง มีตัวแดงตัวอะไร
ไอ้หลายตัวนะตีเพื่อนเลยตีเพื่อน
<chuckles> พูดเลยกัน เรียบร้อยหมด
พวกเดียวกันดับเป้า
หมดไหมทำไหม
ไม่ดับ
โอ้โห
นอกจากมันจะสุ่มออก Susanoo ร่างเต็มของแต่ละเนตรแล้วด้วย มันก็ยังจะ drop แบบสุ่มอีกด้วยนะคะ ยังไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับความยากที่มันจะ drop ให้เรานะคะ จากที่ลงไปเมื่อวานนี้ก็ลงไป 4 รอบนะคะ ไม่ได้สักรอบนะคะ มาได้ที่รอบที่ 5 นะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงของแต่ละคนแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางคนรอบแรกก็ได้แล้วนะคะ
เออ
ทำไมเจอแต่ตัวกากๆไม่มีตัวอะไรแบบพิเศษได้เลย
ทำไมเจอแต่ตัวที่ดี
หรืออยากจะไปลองเว็บ60อ่ะ
ทำไม
ไม่ drop เหมือนเดิม
ส่วนการจะเปิด Susanoo ร่างเต็มนะคะ เนตรที่เราจะใช้ก็จะต้องตันด้วยนะคะ ส่วน 10 หางนะคะ ก็ drop ที่ wave 20 เหมือนเดิมนะคะ และคาดว่าน่าจะ drop ทุกๆ 20 wave นะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ลงไปมันก็ออกมาที่ wave 20 40 นะคะ แล้วก็ wave ที่ 60
ที่บักอยู่ตัวนึง
ไม่มันจะเกิดแล้วไม่ใช่หรออยู่ไหนอะมันเกิดอยู่ไหน
โอเค เว็บ60แล้วสรุปครับออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ
ที่พา
ออก10หางแน่เลยวะ
นี่ไงสิมาหา
10หางจริงด้วยหา
เออ
แม่งบีตัว
แต่
สิบ
ออกได้
ตอนนี้
หาง
เลยเนี่ย
ผมติดบั๊กเกมด้วยเนี่ย
นะครับสิบหางนะครับสิบหางเฮ้ยมันอาจจะ drop อันนี้ก็ได้พี่แบงค์
จะ drop ดีก็ได้
เวล 60 เลยนะ
เออมันอาจจะ drop สิบหางเลยก็ได้ออก
ถ้ามันจะ drop ไป
drop คัมภีร์อะไรเงี้ย
เอ อใช่ใช่ใช่ drop เหอะ
ซึ่ง wave ที่ 60 นะคะ มันก็จะตรงกับบอส Susanoo ออกมาด้วย จากการทดลองนะคะ มันก็จะออกมาแค่ 10 หางเท่านั้นนะคะ บอส Susanoo ไม่ออกมานะคะ ทำให้เราคำนวณแล้วว่า ถ้ารอบที่เกิดบอส Susanoo กับ 10 หางนั้นเกิดตรงกันนะคะ มันก็จะออกเพียง 10 หางเท่านั้นนะคะ
แบงค์ 30 แล้ว
เราเห็นพอดีเราเห็นมันนะครับ
ดูนะครับว่ามันจะได้ไม่ได้
เราได้มัน โอ้ยตัวไหนตัวไหนชื่ออะไร
เฮ้ย Susanoo สองตัวอะไรวะ
เฮ้ยอันนี้ออก
สามตัว
ไลออน
เฮ้ย
สี่ตัว
ไลออนตัวอะไรอีก
ไลออน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวใหม่ด้วยตัวใหม่ด้วย
เย้เย้เย้
ตัวใหม่ด้วยแต่จะตอบหรือเปล่านี่แหละตัวสีไหนกันแน่วะ สีม่วงเหรอ
สีแดงสีแดง
สีม่วง
เฮ้ยสีม่วงไงสีม่วงเนี่ย
ม่วง ม่วงนั่นสีแดงตี
แม่งสีแดงชาวบ้าน
สีแดงใส่ชุดไม่เรียบร้อยอะตี
ระวังตายนะระวังตายนะระวังตาย
สแปมคาถาสแปมคาถา
สีม่วงสีม่วง
ตายตายตาย
เฮ้ย
เฮ้ยดอก
มีดาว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 
drop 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 drop
เฮ้ยดอกดอก
แต่อันนี้ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครจะหาร่าง Susanoo แบบเต็มตัวแล้วก็พวกพี่แนะนำเลยนะคะ ว่าลงแค่ 30 wave ก็พอ เพราะ wave หลังๆนะคะ มอนมันจะเยอะจะทำให้น้องๆเสียเวลานะคะ เริ่มใหม่ง่ายกว่านะคะ
พี่ใหม่ดูที่ผมเขียน
ไหนแบงค์อยู่ไหน
นี่ไงเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
มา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 
ไอ้ที่มันไม่ธรรมดาพี่
แล้วก็ถ้า skill C มันนะครับจะเป็นแบบฟันออกไปอ่ะ
จะได้ของใหม่อะ
เห็นไหม
คาถาอะไร
ฟันเป็นคลื่นดาบ
เป็นเหมือนยิงธน
คลื่นดาบออกไปอ่ะ
ู
ไม่เป็นคลื่นดาบไม่เหรอ
ขึ้นดาบพี่เป็นขึ้นดาบ
เหรอ
ใช่มันเป็นคลื่นดาบฟันเป็นคลื่นดาบเทพีสุริยาออกไป
เอาใหม่ดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตมาใหม่อีกนะคะ พวกพี่จะรีบทำคลิปลงเลยนะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ